เป็นเครื่องเจาะดินนะ ทีนี้ มันสตาร์ทไม่ติดนะครับมันอาการก็คือ มันติดแล้วมันดับมันวูบไปนะครับ ลองปั๊มน้ำมันดูนะตรงนี้ นี่ปรากฏว่า น้ำมันเยิ้มที่มือนะครับ ลูกยางตัวนี้นะครับมันแตกนะครับมันก็เลยรั่วนะครับ มันก็เลยดับ นี้ถ้าเราไม่รู้เนาะเราก็ไปให้ช่างเปลี่ยนก็หลายตังค์อยู่นะ ถ้าเรารู้นะครับเราก็ไปซื้อลูกยางมาใหม่นะครับแค่ ถ้าเราปั๊มเสร็จแล้วนะครับมีน้ำมันติดที่มือ สายจะรั่วหรือว่าตัวนี้ บางตัวมันเห็นเลยครับมันรั่วเลย ตัวนี้ไปซื้อมานะครับตัวละ20 บาทนะครับนี่ ตามร้านมอ นะครับแต่ว่าตัวนี้เราต้องมีประแกหกเหลี่ยมไอ้ ตัวนี้เนาะ นี่เราต้องถอดทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวมาดูว่ามันก็ถอดไม่ยากนะตอนนี้เราก็เอาตัวนี้ตัวกรอง ตัวกรองออกก่อนเนาะ นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้เป็นไข่จิ้งจกนะครับเอาทิ้งไป ตัวนี้เป็น ล้างหน่อยก็ดีนะอัน นี้เราก็จะ เอาออกก่อนนะถึงเราจะเอาตัวนี้ออกได้เพราะว่า น็อตมันอยู่ด้านในนั่นเพื่อนน็อตอยู่ด้านใน นี่แน่นมาก เดี๋ยวกันนั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่า ตัวนี้มันออกตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ออกไม่ได้นะมันต้องออกตรงนี้แหละครับเพื่อน ก็ขันสองตัวนี้ออกนะเพื่อนนะครับขันออกจนสุด เสร็จแล้วก็เราก็ดึงออกนะนี่เป็นน็อตยาวนะเพื่อนนี่ แล้วก็ดึง เราก็จะเจอตัวนี้นะ นี่เราก็ตรงนี้มันจะเป็นสายน้ำมันนะเพื่อนเวลาเราดึงสายน้ำมันออกก็ระวังนึงระวังมันแตกนะครับ นี่ครับแล้วก็ขันน็อตตัวนี้ออก พอสายน้ำมันออกเราก็เอาไขควงนะครับหรือสกรูหรือสว่านก็ได้ครับ นี่ออกเลยนะครับผม ครับ อย่าให้มันลงรูนี่นะครับระวัง ออกมาไกลเลยก็ได้นะครับแล้วก็ ดึงออก นะครับ จริงๆเราไม่ต้องดึงอันนี้ออกเราจะดึงจากนี้ออกก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอาออกเลย เสร็จแล้วเราก็ ดันออกไปนะครับ นี่ครับ ก็ไม่ยากนะ นี่ครับมันแตกนี่ครับ เนี่ยมันแตก เห็นเลยครับ มันนานๆถูกแดดนะครับจะแตกเอาตัวใหม่มาแล้วก็ ใส่ในตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ครับผมก็ใส่เข้าไป ครับ เห็นไหมครับง่ายนิดเดียวครับผมก็ประกอบ ตามที่เราถอดออกมาเมื่อกี้นี้เนาะประกอบใส่เลยครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาปั๊มน้ำมันดูครับผม ปั๊มตรงนี้ครับมันจะขึ้นตามสายเนี่ยครับกดอย่างเงี้ย ถ้าไม่ปั๊มมันอันนี้ไม่ได้นะ นี่ครับน้ำมันจะไหลขึ้นอย่างนี้นะนี่ นี่ก็จะใช้แล้วฝนก็จะตกแล้วครับนะ เอาแล้วเอาแล้วฝนมาครับ นี่ครับน้ำมันจะขึ้นมาที่คาบูนะ เห็นไหม เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูก่อน นี้จะเป็นสวิตช์ ปิดกับเปิดนะ off on ก็ประมาณนี้นะ ตัวนี้ก็ เป็น ตัวเปิดน้ำมันเหมือนกัน อันนี้อะไรเนี่ย อินก็คือเปิดนะครับโอเค โอเคครับติดง่ายครับผม เรียบร้อยครับผมเปลี่ยน ตัวกรองน้ำมันนะเปลี่ยนตัวนี้ เก็บไปก่อน โอเคนะครับผมก็เอามาฝากเพื่อนๆสำหรับ ตัวปั๊มน้ำมันมันแตกนะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเองได้โดยไม่ต้องไปหาช่างนะ นี่ครับตัวละ20 บาทนะครับผมเปลี่ยนเองได้ครับผมโอเคครับคลิปดีเราฝากเพื่อนๆครับสวัสดีครับ